สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของ หนี้ต่างๆนะครับ ที่ว่ามีการจะถูกฟ้องกันนะครับ มีคนมาถามอยู่เรื่อยเลยนะทุกวันนี้นี่ปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกมากเลยนะครับนะ ผมเองได้เข้ามา ตอบปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับนะอาจจะห่างหายไปในบางช่วงนะครับ นะเพราะว่าบางทีมันติดปัญหาการทำงานทำอะไรหลายๆอย่างนะครับนะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ หนึ่งครั้งในรอบเดือน2เดือนนี้นะครับนะเข้ามาทักทายกันหน่อยนะถ้าเกิดว่าเข้ามาดูกันแล้วนะครับ ก็มีคนมาถามปัญหาผมนะครับนะเรื่องเกี่ยวกับ จะถูกฟ้องจะต้องขึ้นศาลในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะจะขึ้นศาลในอีกอาทิตย์หน้าหรือว่าเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยนะโดนฟ้องบัตรเครดิต หรือว่าบัตรกดเงินสดนะสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยต้องทำยังไงผมเองก็ได้รับคำถามพวกนี้มาบ่อยมากเพราะว่า คือเราเองก็เคยเอาตรงนี้เอาออกมาลงในไลฟ์ของเราใน YouTube ก็มีนะครับนะ ก็มีคนมาถามอยู่กันอยู่บ่อยๆก็จะเอาแบบฉบับย่อๆแล้วกันวันนี้ก็จะมาคุยกันฉบับย่อๆเลย นะ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับก่อนที่เราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการที่ว่าจะต้องมาขึ้นศาลเนี่ยนะมันต้องเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยไปค้างหนี้บัตรของเขาก่อนนะครับนะพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะต่างๆเนี่ยนะเราไปค้างเขาก่อนนะบางคนเนี่ย ถามว่าตรงเนี้ยตอนที่เขามีหนังสือทวงถามเข้ามาเนี่ยหรือว่ามีจดหมายมาเนี่ย คือก็ปล่อยเฉยไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยนะครับนะจนมันมีปัญหาขึ้นมาถึงศาล ผมเองก็เลยต้องบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยปัญหาเริ่มแรกคือคุณต้องดูก่อนว่าเขาฟ้องคุณเรื่องอะไรนะอย่างเช่นบัตรเครดิตเนี่ยนะพอถูกฟ้องปุ๊บก็ต้องมาบอกว่าตรงนี้เนี่ยคุณโดนอะไรบ้างนะคุณไปใช้บัตรครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะเริ่มต้นคือเวลาเขาฟ้องเขาต้องระบุไว้ก่อนเลยว่า บัตรเนี่ยคุณไปเปิดใช้กับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่มีวงเงินเท่าไหร่ นะครับนะแล้วก็ ระยะเวลาที่คุณใช้เนี่ยใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เริ่มผิดนัดตอนไหนนะมีการจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เนี่ยมันเป็นเรื่องของบัตรเครดิตไอ้บัตรกดเงินสดก็เหมือนกันนะครับนะเขาให้บัตรคุณมาปุ๊บเนี่ย คุณไปกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะได้บัตรมาปุ๊บสมมุติมีวงเงินอยู่ 50,000 หรือ 100,000เนี่ยคุณใช้ไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าใช้ไปประมาณ 80,000 นะ 80,000 เนี่ยอาจจะไปกดเพลินนะโดยไม่รู้ว่าพอกดแล้วเนี่ยมันมีผลตามมายังไงนะพอไปกดเพลินปุ๊บ ตอนนี้เริ่มมีการทวงถามแล้วจ่ายเขาไม่ไหวเริ่มมีการทวงถาม พอทวงถามปุ๊บเราก็ไม่สามารถจะจ่ายได้หรือเราก็นิ่งเฉยไปเขาเองก็โทรมาตลอดโทรทวงนะพอโทรทวงปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าโอ๊ยตรงนี้มันไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยหยุดไปพอหยุดไปปุ๊บเนี่ย แบงก์มันก็ให้ ทางทนายความเนี่ยยื่นฟ้องมานะพอยื่นฟ้องมาปุ๊บ พอมีหมายศาลเข้ามาที่บ้านปุ๊บตอนนี้ตกใจมีปัญหาเลยเอ้ยทำไงดีอาจารย์ครับตรงนี้ทำไงดีครับอาจารย์ครับตรงนี้ทำไงดีเนี่ยกลัวมากเลยเครียดนอน กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วเนี่ยมีหมายว่าจะต้องไปขึ้นศาลสิ้นเดือนนี้แล้วอย่างเงี้ยผมเองก็บอกว่า คุณก็เอาหมายศาลมาดูก่อนว่าเขาฟ้องคุณเรื่องอะไรนะครับนะ คือก่อนที่เขาจะฟ้องอ่ะเขาก็ทวงถามคุณหลายรอบอยู่ นะครับทวงถามคุณนะผมว่าทวงถามไม่ต่ำกว่า มองดูง่ายๆไม่ต่ำกว่า10รอบอ่ะพูดถึงบัตรใบหนึ่งนะเพราะว่ามันทวงคือตอนนี้กฎหมายมันให้ทวงได้วันละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะโทรหาคุณอาทิตย์ละประมาณ2ครั้งนะอาจจะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์โทรหาคุณอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะรับใหม่ๆคุณก็อาจจะรู้สึกกังวลใจอยู่มันโทรมาทวงก็หงุดหงิดบ้างกังวลใจบ้างไม่อยากรับสายบ้างอะไรเงี้ยนะ โทรทวงโทรทวงโทรทวงพอผ่านระยะเวลาไปปุ๊บ ประมาณสัก เดือนหนึ่งคุณไม่ได้จ่ายเดือนที่2ก็โทรทวงอีกนะมีจดหมายจะเข้ามาในเดือนที่4นะเดือน1เดือน2เดือน3เนี่ยโทรทวงปุ๊บปรากฏว่าเราไม่สามารถจ่ายได้เขาก็พยายามโน้มน้าวให้เราจ่ายคุณจะปรับโครงสร้างหนี้ไหม นะถ้าปรับแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางแบงค์เนี่ยจะ มีเอกสารส่งไปที่บ้านคุณ นะส่งไปที่บ้านคุณปุ๊บเนี่ยให้คุณกรอกเอกสารและคุณส่ง สลิปเงินเดือนคุณเข้ามานะครับส่งสลิปเงินเดือนของคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแบงค์จะมาพิจารณาอีกทีนึงสมมติว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิตอยู่100,000เนี่ย นะส่งเข้ามาพิจารณานะบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดก็ได้มีอยู่100,000ส่งมาเดี๋ยวแบงค์พิจารณาว่าคุณจะต้อง ปรับโครงสร้างหนี้คุณได้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ นะพอเราเนี่ย สมมติส่งเอกสารเข้าไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะดูว่าโอเค คุณยังพอไหวอยู่อาจจะให้คุณผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 นะจากหนี้100,000เดือนละ 3,000 นะอาจจะผ่อนสัก5ปีครึ่งหรือ6ปี นะคุณก็จบได้แต่ว่ามันอาจจะเป็น 120,000 หรือไม่ก็ 140,000 150,000 ประมาณเนี้ยนะเพราะว่ามันจะรวม หนี้ที่คุณค้างชำระกับดอกเบี้ยผิดนัดกับดอกเบี้ยทวงถามเข้าไปด้วยกันนะบางทีคุณอาจจะมองว่าระยะ มันยาวมันผ่อนต่ำกว่าเดิมสมมติคุณผ่อนเดือนนึงประมาณ 6,000 หรือ 7,000 เนี่ยคุณมาผ่อนเดือนละ 3,000 มันก็น้อยลงไปใช่ไหมครับพอน้อยลงไปปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันเบาๆคุณก็ทำการจ่ายไป แต่พอจ่ายไปปุ๊บเนี่ยผ่านไปประมาณสัก6เดือนหรือ1ปีมันไม่ไหวละ นะปัญหาเริ่มเกิดขึ้นนะยิ่งช่วงนี้มีปัญหาเรื่องโควิดแล้วเนี่ย ไม่รู้ทำไงดีปัญหามันเยอะมากไม่สามารถจ่ายได้นะ ทางที่ทำงานก็เลิกจ้างบ้าง เป็นพนักงานโรงงานหรือว่าเป็นพนักงานประจำออฟฟิศเขาบอกว่าให้คุณทำงานที่บ้าน work from home บ้างอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ค่าเดินทางไม่ได้ค่ารถ นะคุณต้องทำงานกินเงินเดือนไปอย่างเดียว บางทีบางคนเงินเดือน ก็ยังไม่ได้จ่ายนะหรือไม่ก็ อาจจะให้คุณเนี่ยหยุดพักงานไปเพราะว่าบริษัททำการพวกบริษัทขนส่งพวกชิปปิ้งเงี้ยมันไม่มีการส่งสินค้ามาเลยตอนนี้คนที่ทำงานด้านนี้ก็โอ้โหลำบากเลยครับบริษัทบอกให้หยุดไปก่อนแล้วกันนะแต่ อาจจะให้เงินเดือนคุณครึ่งเดือนอย่างเงี้ยบางทีครึ่งเดือนมันก็หายไปเยอะหรือบางคนก็บอกว่าให้คุณหยุดเป็นเดือนไปก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยมาทำงานจนกว่าเหตุการณ์จะสงบขึ้นเนี่ยปัญหามันตามมาเลยแล้วคุณเองก็ต้องโดนแบบ โดนเจ้าหนี้บีบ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 ปุ๊บก็เกิดปัญหาความเครียดนะครับนะไอเนี่ยคือบ่อเกิดและแห่งการเป็นหนี้แล้วนะครับนะมีการทวงถามเข้ามา ถามว่าตรงนี้เนี่ยพอถึงเวลานี้เนี่ย คุณไม่สามารถแก้ไขได้เขาก็โทรทวงคุณจนคุณรู้สึกว่าเอ้ยจะประสาทแล้วเนี่ยโทรมาทวงบ่อยๆนะโอ้ยผมเครียดมากเลยเนี่ยผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับอาจารย์ทำไงดีครับเนี่ย ปวดหัวมากเลยเนี่ยตอนนี้มีหมายศาลมาแล้วครับจะให้ไปขึ้นศาลสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ยผมต้องเตรียมตัวยังไงครับ มีคนมาถามผมอย่างนี้เยอะมากนะผมเองผมก็ตอบได้บ้างนะแต่บางอย่างมันก็ตอบไม่ได้เพราะว่าถามซะละเอียดเลยนะพอชวนเข้ากลุ่มเงียบๆก็เลยต้องปล่อยไปตามภาระสังคมเลยนะครับนะบอกว่ามัน คือมันละเอียดมากที่คุณถ่ายคำฟ้องของศาลเอามาให้ผมดูเนี่ยนะเหมือนผมต้องไปแก้ต่างให้คุณเลยที่ศาลเนี่ยบางที มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะผมตอบแบบเนี้ยตอบผ่านแบบเนี้ยคือตอบแบบคร่าวๆให้แต่ถ้าส่งมาอย่างนั้นเนี่ย โอ้คุณมาจ้างผมไปเลยไม่ดีกว่าหรอครับใส่มาซะละเอียดเลยแหละต้องแก้ไขจุดไหนบ้างยังไงบ้างอย่างนี้บ้างอันนี้มันไม่ใช่มันนอกเหนือจากการตอบถามธรรมดานะครับนะอันนั้นต้องมาถามส่วนตัวนะมันอาจต้องมีการจ้างหรือค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะครับนะ คือสมมุติ เอาง่ายๆคุณได้รับหมายศาลมาแล้วเนี่ย บางคนอาจจะตกใจนะครับเพราะว่าเขาฟ้องมาสมมติว่าคุณติดหนี้เขาอยู่ประมาณ 50,000 นะเบื้องต้น 50,000 แต่ทำไมมันมีดอกเบี้ยอยู่ 40,000 นะดอกเบี้ย 40,000 หรือว่าดอกเบี้ย 70,000 เพราะว่าอะไรผมบอกให้อย่างบัตรเครดิตนะครับ ดอกเบี้ยปกติเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน 18-20% นะครับพอคุณผิดนัดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าคุณโดนเต็มๆไปเลยแล้วมีดอกเบี้ยทวงถามอีก นะมีการทวงถามเขาเอามาคิดรวมกันไปหมดเลยนะพอผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยเอ้ยทำไมหนี้เราเพิ่มพูนมากขึ้นเฮ้ยทำไมเราผ่อนแล้วมันไม่ลดลงก็เนี่ยครับคือเหตุผลหลักเพราะว่าพอเราผิดนัดปุ๊บ ปรับดอกเบี้ยใหม่เหมือนการกู้บ้านเนี่ย กู้บ้านปุ๊บดอกเบี้ยผ่อนบ้านประมาณ 6% น่ะตีไปนะ 6% ปุ๊บพอผิดนัดปุ๊บกลายเป็น 16% เข้าไปนะคือดอกเบี้ยผิดนัดบวกอะไรของเขา MRR บวก2บวก3อะไรของเขาอะนะตรงนี้ขึ้นไปมากขึ้นนะพอเรามาดูตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะตกใจกลัวมากเฮ้ยแล้วเราจะจ่ายยังไงเราไม่มีเงินเนี่ย ผมไม่รู้จะทำไงครับไม่มีเงินที่จะไปแก้ปัญหาเลยเนี่ยนะผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย คุณเอาหมายศาลขึ้นมาดูก่อนนะครับนะคุณไปดูว่าเขาฟ้องคุณเนี่ยนะคือคุณเนี่ย ไปทำสัญญาบัตรเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะอ่านดูก่อนเลยนะครับมีหมายศาลขึ้นมาอ่านดูก่อนเลยนะพอดูหมายศาลแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยเริ่มไปทำบัตรเขาตั้งแต่เมื่อไหร่นะเอาบัตรไปใช้ตั้งแต่วันไหน ดูง่ายๆเลย1เปิดบัตรตั้งแต่เมื่อไหร่เอาบัตรไปใช้ตั้งแต่วันไหน และ3คือ คุณเอาไป คุณหยุดจ่ายเขาครั้งสุดท้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูวันที่หยุดจ่ายด้วยนะ พอคุณหยุดจ่ายปุ๊บเนี่ยเขาจะคำนวณมาเลยว่า คุณเอาเงินเขาไปใช้เท่าไหร่นะแล้วพอไปใช้ปุ๊บเนี่ยมันมีดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่คุณไปใช้เนี่ยจนถึงวันที่เขา ทวงถามคือวันที่เขาฟ้องเนี่ย สิ้นสุดเท่าไหร่แล้วตรงนี้ นะแล้วเราจะรู้ว่าตอนนี้ยอดหนี้เราเนี่ยบวกกับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะพอรวมกันแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาฟ้องเพิ่มมาอาจจะเป็นการทวงถามนะเอาไปรวมกันแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดเท่าไหร่ คุณอ่านดูดีๆแล้วคุณจะรู้คร่าวๆว่าตอนนี้คุณติดหนี้เท่าไหร่แต่บางคนดูแล้วเนี่ยบอกว่าเอ้ยผมใช้ไม่ถึงนะทำไมมันเยอะขนาดนั้น เนี่ย ผมว่าผมใช้ไปแค่นี้เองผมใช้แค่ 30,000 ทำไมฟ้องมา ตั้ง100,000อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันคือประเด็นสำคัญที่คุณจะต้อง อ่านดูแล้วก็ ปรึกษาคนที่มีความรู้หน่อยอาจต้องเขียนคำให้การเพื่อเข้าไปต่อสู้คดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและอีกประการหนึ่งเนี่ยดูด้วยว่าสมมติมันจะมีบัตร ผมไม่บอกยี่ห้อดีกว่าบัตรนะบอกไปแล้วเดี๋ยวคุณรู้นะไอ้บัตรที่ชอบโทรทวงถามคุณบ่อยๆ แบบถี่ๆไอ้พวกเนี้ยส่วนมากบางทีเนี่ย มันจะเป็นบัตรที่ เหมือนคุณไปกู้มาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว พูดง่ายๆเลย10 ปีที่แล้วคุณไปใช้บัตรเครดิตเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะมันเพิ่งจะมาฟ้องคุณเนี่ยคุณอ่านดูดีๆคุณอาจจะชนะคดีก็ได้นะอาจจะขาดอายุความก็ได้นะเพราะว่าบัตรเครดิตอายุความแค่2 ปีนะ2 ปีเนี่ยนับแต่วันที่ว่าคุณใช้ครั้งสุดท้ายแล้วคุณไปจ่ายเงินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อย่างเงี้ยคุณเอามาดูได้เลยนะบางทีเนี่ย มันเกิน2 ปีแล้วมันก็เอามาฟ้องคุณเพราะว่า ไอ้บริษัทที่เอามาฟ้องมันไปซื้อหนี้มา ซื้อหนี้จากไอ้แบงค์นู้นมาอย่างเงี้ยนะหรือว่าไปซื้อหนี้จากไอ้บัตรยี่ห้อนั้นมานะแล้วก็เอามาฟ้องคุณซื้อมาประมาณ 20-30% เนี่ยสมมติหนี้100,000ซื้อมาประมาณ 30,000 เอามาฟ้องคุณสักประมาณ 150,000 ต่อรองจบประมาณ 80,000 ก็ได้กำไร นะแบบนี้เป็นต้นนะครับนะผมดูปุ๊บบางคนเอามาให้ผมดูบอกโอ้อาจารย์ทำไม เคยกู้ไปเมื่อ10 ปีที่แล้วทำไมเขาเพิ่งมาฟ้องก็บอกว่า มันก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะต่อสู้นะถ้าเกิดว่าเขาฟ้องมาแบบนี้เราดูว่ามันมีช่องว่างที่เราจะสู้ได้แล้วก็ทำไปนะแล้วก็เอา สิ่งนั้นน่ะเอาไปเขียนคำให้การเพื่อต่อสู้คดีนะ คำให้การเขียนยังไงต้องเข้าไปศึกษานะครับในกลุ่มลับของผมอ่ะมันมีคำให้การอยู่แต่ว่า คนทั่วไปเข้าไปไม่ได้มันต้องสมัครสมาชิกนะครับแต่ว่าถ้าไปปรึกษาทนายความก็อาจจะต้องเสียตังค์นะครับเสียตังค์ก็คงจะเยอะอยู่นะเป็นหลักหมื่นขึ้นไปผมว่านะเพราะว่าโดนฟ้องมาขนาดนั้นเขาก็คิดค่าจ้างคุณอยู่แล้วนะครับนะไปดูได้ว่าตรงนี้ถ้าขาดอายุความแล้วเนี่ยเขียนคำให้การยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอายุความแค่5ปี5ปีเนี่ยนับแต่วันที่เราเนี่ยชำระเงินครั้งสุดท้ายไป5ปีนะครับนะสินเชื่อส่วนบุคคล นะสมมุติว่าคุณได้เงินก้อนมาเนี่ยจากแบงค์มาฟ้องคุณ คุณได้รับเงินก้อนแล้วคุณจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ6ปีที่แล้ว แบงค์เพิ่งจะมาฟ้องคุณปีนี้คุณก็สู้คดีได้ นะเขียนคำให้การเข้าไปนะครับต่อสู้คดีไปนะหรือว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยอายุความ10ปี บางทีบางคนไม่รู้ไปดูฎีกาเก่าๆฎีกาเก่าบอกว่าบัตรกดเงินสดอายุความ5ปี5ปีนี่โดนศาล พิพากษาให้ชำระหนี้ไปแล้วนะเจอไปหลายๆคนบางทีมันมี ฎีกาหลอกก็มีนะครับข้างใน YouTube หรือว่าข้างใน Google หรือว่าข้างในเน็ตบางทีอ่านดูดีๆนะบางที มีพวกแบงค์ไปพิมพ์หลอกก็มีนะครับนะบางทีเราหลงข้อต่อสู้ไปเจอมาแล้วเจอแบบปัญหาแบบนี้เลยผมเองก็เคยเจอบางทีผมไม่ศึกษาเอ๊ะทำไมมันดูทำแม่งวะ ทำไมมันเอามาฟ้องได้พอเราสู้ไปว่า มันขาดอายุความแล้วอายุความ5ปีปรากฏศาลตัดสินมาบอกว่า10ปีครับเพราะว่ามันเป็นเงินกู้ ถ้าเงินกู้อายุความ10ปีนี่จบเห่เลยนะเพราะว่ามันหลอกกันบางทีเราต้องดูดีๆนะ บัตรกดเงินสดอายุความ10ปีนับจากวันที่เราชำระเงินครั้งสุดท้ายสมมติเราใช้ครั้งสุดท้าย10ปีที่แล้วเพิ่งเอามาฟ้องเนี่ยเราสู้คดีได้ แต่ต้องเขียนอายุความให้ถูกด้วยนะครับนะคือบางทีเราศึกษาข้างในเน็ตหรือข้างใน Google หรือข้างในอะไรก็ได้ที่มีกูรูอ่ะบางทีมันมีตัวหลอกด้วยนะครับต้องดูดีๆนะ เจอตัวหลอกทีไรนี่ เน่าผมพูดง่ายๆเลยว่าไปเจอหลอกผมเองก็เคยเจอนะบางทีไปสู้เรื่องนี้เข้าไปปรากฏว่ามีพวก ทนายแบงค์ทนายอะไรเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้เอาไปใส่คือเอาไปใส่หลอกไว้ นะ ขนาดนักกฎหมายบางคนยังหลงทางเลยพูดง่ายๆเลยอย่างผมเองบางทีผมไปดูผมก็หลงนะเอ๊ะมันกี่ปีกันแน่ คือไปดูฎีกาชัดๆเนี่ยมันคือ10ปี นะพอ10ปีปุ๊บเนี่ยเราไปสู้แค่5ปีมันยังไม่ขาดอายุความศาลก็พิพากษาตัดสินให้เราชำระเงินได้อีก นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาหลักเลยต้องอ่านดีๆนะศึกษาจาก คนที่รู้จริงๆนะบางทีมีตัวหลอกเยอะมากนะครับข้างในเน็ตเนี่ยตัวดีเลยครับ มีตัวหลอกเยอะมากนะต้องคอยระวังนะศึกษาดีๆนะ แล้วเวลาเราไปขึ้นศาลเนี่ยถ้าเราประสงค์ ที่จะต่อสู้คดีนะสมมุติ พรุ่งนี้หรือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราเตรียมตัวไม่ทันเลยไม่รู้จะหาใครมาเป็นที่ปรึกษาดี คุณไปศาลวันนั้นเลยนะแล้วก็แถลงกับศาลบอกว่าเนี่ยพอดีอยากจะต่อสู้คดี นะบอกว่า แต่ขอยื่นคำให้การภายใน1 เดือนก็ได้นะขอความเมตตาจากศาลนะแล้วก็จะขอเจรจาอีกด้านหนึ่ง นะครับต้องบอกกับศาลแบบนี้ศาลก็จะถามว่าคุณจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ เราเองก็ต้องบอกว่าขอเวลาประมาณสัก2 เดือน นะแต่คำให้การขอเขียนสักเดือนหนึ่ง นะเดี๋ยวปรึกษาทนายก่อน อย่างนี้ก็ได้ถ้าศาลบอกว่า อ้าวแล้วคุณจะจ่ายเขาไหม เราบอกเนี่ยเราเองก็อยากจ่ายแต่ว่ามันสูงเกินไปศาลบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวคุณก็ทำสัญญายอมกับเขาสิ ถ้าทำยอมแล้วคุณจะจ่ายเท่าไหร่คุณคุยกับเขาเลยนะคุยแล้วเนี่ยถ้าเขาโอเคตกลงยอดแต่คุณผ่อนได้คุณก็ทำสัญญายอมไป เราเนี่ยต้องรักษาสิทธิ์ของเรานะครับถ้าเวลาเราเจอการพูดแบบนี้มาเนี่ยบางทีคนบางคนกลัวศาลมากนะครับศาลบอกว่าอ้าวคุณก็ทำสัญญายอมไปแล้วก็ตกลงจ่ายกับเขานะถ้าเกิดยอดต่ำๆเนี่ย คุณก็ทำไปอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้ถ้าเกิดว่าตกลงไม่ได้เดี๋ยวศาลตัดสินไปนะก็ศาลอาจจะลดดอกเบี้ยให้แต่ถ้าศาลบางคนอาจจะไม่พูดอย่างนี้ไงพอไม่พูดอย่างนี้ปุ๊บเขาบอกให้คุณ รับข้อเสนอไปปุ๊บมันอาจจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างของคุณคุณกลัวปุ๊บคุณรับข้อเสนอไปทำสัญญาปณีประนอมไปปุ๊บเนี่ยมันมีผลเลยนะว่าจะกลายเป็นคำพิพากษาทันทีเมื่อคุณผิดนัด นะครับสมมติว่าคุณไปทำสัญญายอมผ่อนเดือนละ 3,000 นะจำนวน1 ปีปีที่2ผ่อน 5,000 ปรากฏว่าผ่อนไม่ได้1 ปีปีที่2ผ่อนไม่ได้ พอผ่อนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับผิดนัดปุ๊บกลายเป็นว่าเงินที่คุณผ่อนมาเนี่ยอาจจะสูญเสียไปเลยก็ได้เขาก็จะเอายอดหนี้ ทั้งหมดเนี่ยเอาไปคูณดอกเบี้ยแล้วก็เอามาบังคับคดียึดทรัพย์สินที่บ้านคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยคุณอาจจะโดนอายัดเงินเดือน อย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณต้องดูดีๆนะบางทีเนี่ยนะสมมติไปศาลครั้งแรกพรุ่งนี้ไปศาลเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจไปเลยครับไม่ต้องตกใจกลัวนะ คือทำใจสบายๆเหมือนเราไปรับรางวัลที่1เนี่ยพูดง่ายๆเลยเหมือนคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2ก็ได้รางวัลเลขท้าย2ตัวได้บอกเอ้ยพรุ่งนี้จะไปรับเงินรางวัล ที่สลากกินแบ่งแล้วนะต้องเตรียมตัวไปยังไงนะเตรียมตัวไปด้วยภาวะที่คุณสดใสคุณสบายใจคุณไม่ต้องกลัวแบบโอ้แบบทำไงดีเกิดอาการหดหู่ใจพรุ่งนี้ต้องไปเผชิญหน้าแล้วนะกลัวมากเลยไม่รู้ทำไงเนี่ย ถ้าคุณเจอกลัวแบบนี้เนี่ยภาวะอย่างเงี้ยคุณเจอเขาใส่แน่นอนนะคุณเจอเขาใส่แบบเอ้ยทำไมคุณไม่จ่าย เนี่ยคุณ กู้เขาไปแล้วคุณยืมไปแล้วเนี่ยไม่จ่ายเนี่ยคราวนี้คุณเจออย่างนี้บ่อยๆคุณจะเริ่มเครียดแล้ว บางคนพูดไม่ออกเลยเขาบอกงั้นคุณเซ็นสัญญาประนีประนอมไปไหม ให้ผ่อนเดือนละ 3,000 เนี่ยโอกาสดีสำหรับคุณแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่จ่ายให้ศาลตัดสินไปนะแล้วคุณต้องถูกบังคับคดียึดทรัพย์ทันทีนะ บางคนนี่กลัวมากแบบไม่รู้พูดอะไรไม่ถูกเซ็นละ เซ็นเสร็จปุ๊บ มาเจอผมทีหลังมาถามอาจารย์ไปทำอย่างนี้มาแล้วเนี่ยทำยังไงดี ผมก็กลุ้มใจแทนก็บอกโอ้ยผมเคยเอามาไลฟ์เอามาสอนพวกคุณแล้วเนี่ย คุณก็ต้องดูด้วยว่าตรงนี้เนี่ย พอคุณไปเซ็นมาแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นคือถ้าคุณทำไม่ได้อย่างที่คุณไปเซ็นนะคุณโดนยึดทรัพย์บังคับคดีเลยนะตรงนี้เนี่ย ผมเองก็พยายามสอนหลายๆคนนะครับนะแต่บางทีบางคนมาหาผมคือมาแบบ เส้นยาแดงผ่าแปดอะพูดง่ายๆเลยว่ามาแบบ คือคุณไปเซ็นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหามันต้องเป็นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ อันนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ไอ้บัตรกดเงินสดมันก็เหมือนกันเลยนะครับไอ้บัตรกดเงินสดเนี่ยใช้วิธีเดียวกันนะดูเรื่องอายุความเป็นหลักนะครับดูว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิน10 ปีไปหรือยังนะถ้าเกิดว่ามันเกิน10 ปีไปแล้วเนี่ยคุณสู้ไปเลยนะไปศาล ไปเจอศาลนะครับไม่ใช่ว่าไปกลับบ้านนะไปเจอศาลปุ๊บสมมุติว่าคุณไปศาลเนี่ยคุณไปนั่งรออยู่หน้าห้องเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องเข้าไปแสดงตัวในห้องไปบอกกับเจ้าหน้าที่ศาลว่าคุณชื่ออะไรคุณมาศาลคดีนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเนี่ยมีละทนายโจทก์มาแล้วทนายแบงค์มาแล้วคุณคุยกับเขาก่อนนะคุยได้ยังไงแล้วเดี๋ยวมาบอกนะพอปรากฏว่า ไปคุยปุ๊บเนี่ยทนายแบงค์บอกว่าคุณผ่อนเท่านี้ได้ไหมนะคุณผ่อนเท่านี้เนี่ยผมมี เป็นตารางมาให้เลยผ่อนเดือนละ 5,000 ได้ไหม เดือนละ 3,000 ได้ไหมให้เวลาคุณ6 ปี บางทีคุณดูเอ้ยมันก็ผ่อนระยะยาวนี่ว่ะนะแล้วก็ ยอดมันก็ไม่สูงเหมือนที่เราผ่อนปกติบางทีเราผ่อนปกติ 5,000 7,000 6,000 เงี้ย เรามองดูว่ามันเยอะอย่างเงี้ยผมก็บอกว่างั้น บางทีเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันง่ายๆคุณก็ไปเซ็นรับ เซ็นปุ๊บศาลมันก็อ่านสัญญาปณีประนอมยอมความให้ว่าโอเคคู่ความตกลงปรงใจกันว่าจะ จ่ายกันเท่านี้นะ มียอดหนี้ค้างทั้งหมด 100,000 บาทให้ผ่อนเดือนละ 5,000 หรือผ่อนเดือนละ 3,000 เนี่ย หากผิดนัดเนี่ยยินยอมให้โจทก์บังคับคดีได้ทันทีตามยอดหนี้ที่ค้างชำระบวกดอกเบี้ยเท่านี้ นะบางคนก็คิดว่าสบายๆผ่อนไม่ได้ปีหนึ่งนี่แจ็คพอตแตกไม่ไหว นะมีหนี้มาแล้วยิ่งช่วงนี้โควิดมาด้วยนี่ปวดหัวเลยไม่รู้จะทำยังไงนะไอ้แบงค์ที่บอกว่าจะพักชำระหนี้ให้มันก็ไม่ได้พักชำระหนี้ให้จริงๆนะบอกว่าให้จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวมีเยอะแยะไปนะครับนะไอ้คำพูดสวยหรูบอกว่าจะพักชำระหนี้ให้แต่กลายเป็นว่า ให้คุณผ่อนแต่ดอกเบี้ยเนี่ยมันมีเยอะนะปัญหาไอ้เงินต้นไม่ยอมลง เอาแต่ดอกอย่างเดียว ถามว่ากี่ปีกี่ชาติคุณจะหมด นะผมว่าตอนนี้มันลำบากมากนะ เราไปศาลเนี่ยเอาความมั่นใจไปนะครับอย่าเป็นคนประเภทว่าหดหู่แล้วไปกลัวนะเอาความมั่นใจไปเลยคุยกับเขาแบบ กล้าๆไปเลยบอกเนี่ยพอดีผมยังจ่ายไม่ได้ครับแต่ว่า เดี๋ยวผมแถลงกับศาลก่อนว่าครับว่าเดี๋ยวผมจะขอยื่นคำให้การก่อนเพราะผมดูแล้วว่ายอดมันสูงเกินไปครับ ศาลก็บอกว่า คุณจะขอระยะเวลายื่นคำให้การกี่วันคุณก็บอกขอประมาณสักเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปหาทนายความก่อนอะไรเงี้ยนะหรือไม่ก็ ไม่ต้องหาทนายความก็มาปรึกษากันก็ได้นะแต่ว่า ในกลุ่มผมอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายพูดง่ายๆเลยนะใครมาถามอะไรเงี้ยบางทีมาถามเยอะก็ไม่ค่อยอยากตอบเพราะว่ามันถามอะไรไม่รู้ส่งหมายศาลมาให้เต็มไปหมดเลย ไอ้อย่างเงี้ยบางทีผมบอกว่าคุณมาสมัครแล้วกัน คือคุยกับคนเดียวบางทีคุยเป็นชั่วโมงอ่ะวันหนึ่ง24ชั่วโมงผมทำงานวันละ8ชั่วโมงต้องมาคุยกับคน24คน24ชั่วโมงทำไม่ได้นะครับนะ การเขียนคำให้การเนี่ยบางทีมันก็ไม่ยากแต่ว่ามันต้องอ่านข้อกฎหมายเยอะๆนะผมเองก็มีข้อกฎหมายอยู่ข้างในกลุ่มก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับนะมีข้อกฎหมายในการเขียนเลยวิธีการเขียนยังไงบ้างนะครับให้มันดูสละสลวยนะครับนะพอคุณเขียนคำให้การไปแล้วเนี่ยนะ พอครบสมมุติว่าครบกำหนดระยะเวลายื่นคำให้การเนี่ยเอาไปยื่นที่ศาลเลยนะครับไปยื่นที่ห้องรับฟ้องหรือห้องไปห้องเก็บสำนวนไปยื่นไปเลยนะครับไปยื่นปุ๊บพอถึงวันนัดอีกวันนัดหนึ่งเนี่ย ศาลก็อาจจะถามว่าเนี่ยคุณยื่นคำให้การสู้ประเด็นนี้ใช่ไหมโอเค งั้นนัดสืบพยานนะคุณก็นัดกับศาลไปเลยว่าจะสืบพยานวันไหนทางฝ่ายโจทก์สืบกี่ปากจำเลยกี่ปากอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะขอไปเจรจากับแบงก์อีกทีนึงศาลก็จะให้โอกาสเหมือนกันนะยืดเวลาไปอีกประมาณสัก2 เดือน คุยได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยมาแถลงศาลอีกทีนึงว่าโอเคครั้งก่อนนี้ คุณขอเวลาศาลไป2 เดือนไปคุยมาแล้วได้ความว่าไงบ้างก็แถลงกับศาลไปว่า ทางแบงก์บอกว่ายอดลดให้ไม่ได้อย่างเงี้ยบอกว่ายอดมันมีดอกเบี้ยมีอะไรเงี้ย ศาลบางคนก็อาจจะบอกว่าคุณจะเอาไงจะให้ศาลตัดสินให้ไหมถ้าศาลตัดสินให้ศาลก็จะ ลดดอกเบี้ยให้นะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเขาอาจจะมีคำบังคับส่งไปที่บ้านคุณอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะทางฝ่าย ศาลก็อาจจะให้คุณเซ็นว่าวันนี้คุณมาศาลแล้วคุณก็กลับบ้านไปศาลก็อาจจะเอาคำให้การคุณมาดูแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยาก จะถามค้านด้วยเวลาโจทก์สืบพยานโจทก์ก็เบิกความเอาเอกสารส่งไปว่าเนี่ยตามที่เขาฟ้องมามีเอกสารอะไรบ้างที่ว่าเขาฟ้องคุณพอยื่นไปคุณก็ถามกับศาลเลยว่าคุณจะถามค้านประเด็นไหนถามเรื่องดอกเบี้ยแบงค์คิดตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหนถึงตอนไหนตอนนี้มันกี่ปีแล้วทำไมแบงค์ไปคิดเท่านี้อย่างเงี้ยนะ คุณสามารถจะตอบศาลไม่ได้ตอบแบบไม่ต้องกลัวครับนะศาลก็เป็นคนคนหนึ่งไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนอะไรที่แบบคุณต้องกลัวนะครับนะคุณก็คุยกับศาลได้ครับคุยปกติเลยครับบอกท่านครับ พอดีผมเองเนี่ยยังข้องใจเรื่องดอกเบี้ยครับมันสูงมากเกินไปเนี่ยขอให้ท่านช่วยปรับลดให้หน่อยอย่างเงี้ยศาลก็เอามาดูให้ก็ปรับลดให้เหมือนกันเวลาศาลพิพากษานะครับนะคุณเซ็นรับทราบเสร็จปุ๊บเสร็จคดีคุณก็กลับบ้านไปก่อนประมาณสักเดือน2เดือนอาจจะมีคำบังคับส่งมาที่บ้านคุณว่าศาลตัดสินเท่าไหร่ นะตัดสินยอดเงินต้นเท่านี้ดอกเบี้ยเท่านี้นะ พอตัดสินเท่านี้เนี่ยเขาอาจจะเขียนว่าให้คุณชำระภายใน15วันหรือ30วันมิฉะนั้น อาจจะโจทก์อาจจะไปออกหมายบังคับคดีตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดทรัพย์คุณอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีคุณอาจจะต้องแบบว่า คุณก็ไม่ต้องกลัวเวลารับตรงนี้มารับคำบังคับมาก็เอามาอ่านดูนะครับเอามาอ่านดูปุ๊บ ก็มองดูไปเลยว่าตรงนี้เขาบังคับให้คุณจ่ายเท่านี้นะถึงขั้นนั้นเนี่ยคุณยังสามารถเจรจาได้อยู่ครับยังไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยจะทำไงดีครับเขาบอกว่าให้ไปจ่ายภายใน15วันภายใน30วันแล้วเนี่ยผมยังไม่มีตังค์เลยผมบอกให้ว่ามันจะไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะกว่าจะตั้งพนักงานบังคับคดีจะไปยึดทรัพย์บ้านคุณเนี่ยอีกนานครับยังมีโอกาสเจรจาได้อีกเยอะนะครับนะก็ ผมบอกเคล็ดลับไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับถ้าใครสนใจอยากจะมาเข้ากลุ่มอะไรเนี่ยนะอยากจะปรึกษา แบบชัดเจนละเอียดเนี่ยก็เข้ามาทักใน inbox แล้วกันนะครับนะผมก็มีกลุ่มลับสำหรับปรึกษาก็ต้องสมัครกันไปนะครับสมัครเสียค่าใช้จ่ายไปนะครับนะ ตรงนี้มันจะมีฎีกามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งมีข้อต่อสู้ด้วยเขียนคำให้การยังไงนะครับในกลุ่มมีหมดเลยฎีกาตรงนี้ตรงนี้นะแก้ไขหนี้แบบไหนนะถูกฟ้องแบบนี้จะแก้ไขยังไงมีไว้หมดนะใครสนใจก็เข้ามาทักใน inbox ได้นะครับนะก็วันนี้ก็มาพูด ฉบับย่อๆแล้วกันนะครับนะจริงๆมันมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับที่เอามาบอกกันไม่ได้เพราะว่าเข้าใจว่ามีคนอื่นที่ทำงานแบงก์ก็เข้ามาดูด้วยนะผมเลยบอกกลางๆดีกว่านะครับนะเราเองก็จะได้มีวิธีการที่จะไปต่อสู้คดีกับเขานะครับนะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับอาจจะไม่ได้ทักทายใครนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ